ชัก5 4วาล์วที่เราเอาไปจูนร้านช่างกอมาเนาะในเครื่องก็คือกิฟเลยอ่ะก็คือทำให้ใหม่หมดเลยนะ น้ำมันหมดแล้ว
หมดแล้วเขย่าบ่ได้แล้ว
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยๆทุกท่านในวันนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel เช่นเคยทุกคนวันนี้เราจะพามาดูนี่เลย เวฟ125คันที่เราขายไปนะครับผมแต่ก็คือ ปล่อยขายไปแต่เป็นพวกกันที่ซื้อไว้นะครับผมเป็นสเต็ป66ชัก5 4วาล์วที่เราเอาไปจูนร้านช่างกอมาเนาะเขาได้เป็นกล่อง remap นะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูกล่องก่อนนะครับคันนี้จูนจบอยู่ที่ ในคลิปอะจูนจบไปอยู่38มานะครับผมนี่โอ้อะไรวะ นี่ครับเป็นกล่อง remap นะครับเป็นกล่องเดิม remap อันนี้หัวฉีดรอยหัวฉีดพังก็คือหัวฉีดที่จูนมามันพังนะครับก็ เป็นหัวฉีดสีเขียวอะไรเนี่ยทุกคนอย่าไปหาใช่เด้อแม่งพังง่ายที่หมายเลยทุกคนก็เลยได้ใส่หัวฉีดใหม่ไปแต่มันยังติดหนานิดนึงก็เดี๋ยวอาจจะได้เกียร์เก็บใหม่นะครับผมแต่พิกัดอยู่ที่38มา ก็ในสเต็ป66ชัก5เนี่ยถ้าพิกัดประมาณเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะทุกคนถือว่าแรงเลยนะเพราะว่า คันเนี่ยผมได้ทำการวัด CR ผมบอกเลยว่าคันเนี่ยใครได้ไปคุ้มจัดนะครับ อยากมารีวิวให้ดูอยู่แต่คือยังไม่มีเวลาไงมาดูสภาพโดยรวมนะครับผม คันนี้นี่เป็นรถที่ว่า ขึ้นให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมปั้นใหม่อะไรใหม่หมดเลยนี่ไอ้พวกปั๊มบนนี่กับเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมคันนี้ แต่บอกเลยคันนี้แม่งเสียงเล่าจัดเสียงแบบ ฟิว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 เสียงเหมือนแบบรถ B4D อะทุกคน ท่อก็เป็นท่อ TSK นะครับผมส่วนมากผมจะเลือกใช้ท่อ TSK 1ก็คือ มันเร็วนะครับผมเป็นท่อของไอ้น้องผมอยู่ศรีสะเกษนะครับผมก็คือสั่งปุ๊บถ้าผมรีบอย่างเงี้ยน้องมันก็จะเร่งให้นะครับก็คือจะได้เร็วแล้วก็สเปคนะครับก็จะได้ตามสเปคที่ผมต้องการก็คือแบบเราอยากได้สเปคแบบไหนเราก็สามารถสั่งน้องมาได้นะครับผมแต่ถามว่าถ้าอยากเอารถมาทำกับพวกผมอยากได้ท่อสำนักอื่นได้ไหมได้ครับผมก็คือตามใจลูกค้าเลยครับผมเพราะว่าเป็นตังของคุณคุณอยากได้ท่อสำนักไหนบอกเราได้นะครับผมตามใจเลยนะครับผม มาดูไอ้โช้คนี่เบิกใหม่นะ นี่แกสซี่นะครับอันนี้โช้คเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมพวกนี้เก็บทรงเก็บสีให้ใหม่หมดนะครับนี่ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลย ที่แรกคันนี้เป็นบอสดำนะผมไปใส่บอสน้ำเงินให้มันเข้ากับสีน้ำเงินไงมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ในเครื่องก็คือกิฟเลยอ่ะก็คือทำให้ใหม่หมดเลยนะ ก็ถามว่า ในสเต็ปเนี่ยมันจะวิ่งถึง190ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าถ้า38มากก็ถ้าล่องๆกันอาจจะมี180บวกนะครับเพราะว่า test กันแล้วก็อยู่ประมาณ185นะครับผม185พี่โอ๊ตครับนะ ก็คือผมครับก็ได้100ผมครับว่า180บวกอยู่แล้วแต่ว่าในระยะโลเดียวนะแต่ว่าถ้าเลยโลไปนั่นก็ไม่รู้นะครับผม มันต้องลองไปทริปดูนะครับผมเพราะยังไม่ได้ไปทริปสักทีเลยคันนี้ ก็คือทำมาแล้วเจ้าของรถจะเอาไปทับเบิกนะครับผมเพื่อนผมมันก็เลยซื้อต่อเลยนะครับเพราะว่ามันขี้ข้านทำใหม่มันก็เลยเงั้นเอาเดี๋ยวเอาคันนี้เลยเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะมาเที่ยวให้ดูนะครับ ว่า 38 มานี่มันจะเป็นยังไงแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเปลี่ยนหัวฉีดได้ใหม่นะมันอาจจะหนานิดนึงนะครับนี่วิธีสตาร์ทรถลูกโตนะครับผมถ้าใครทำไปเราสตาร์ทเท้านะครับใส่เกียร์หนึ่งถอยหลัง นี่ใส่เกียร์หนึ่งถอยหลังแล้วก็เหยียบลงเลยไม่ต้องแบบยึกยักยึกยักเด้ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับแต่ว่า ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสตาร์ทง่ายๆแล้วรถมันจะหลวมไหมคือเราใส่เกียร์หนึ่งถอยหลังมันจะอยู่ในช่วงไอ้รถมันเขาเรียกอะไร กำลังอัดสูงสุดอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ นั่นแหละนะมันก็เลยสตาร์ทง่ายนะครับฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อน สเตอร์ มาดูสเตอร์ อันนี้เป็นสเตอร์15 15 28นะครับ เดี๋ยวลองออกตัวอยู่นิดหน่อยแต่ยางมันอาจจะลื่นไหมวะ
ลื่นพี่
มันไม่ใช่ยิงไม้ได้มันเป็นไอซีจริงนะทุกคน เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไอ้เบบ กูว่าน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันมุด
ไอ้บอลไม่ได้เติมน้ำมันไม่พ่อวะ
มุดถูกวันด้วย
โอ้ย จริง มาดู เปิดกดคูณหนึ่งดิ ดู เหลือเท่านี้น้ำมัน
มีพอเสีย
เนี่ย ดูไม่ได้เงี้ย แล้วแถมไอ้ปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมันไอ้เนี่ยร้านค่ามดด้วย
อ่ามันมีอยู่ในบ้านหรือเปล่าความนึง
ไม่รู้ว่ะ
เห็นนะ
โอ้ยกำลังจะเท่เลยเมื่อกี้นี่รถวาบ น้ำมันหมดเดี๋ยวรอสตาร์ทดิ เมื่อกี้มันเขย่าไง เมื่อกี้เขาเขย่าหรือเปล่าแล้วมันดูดมานิดนึง
พะเยาใช่
พาไปหมดเลยดีกว่า น้ำมันหมดแล้ว
หมดแล้วเขย่าบ่ได้แล้ว
มันจะมาถ่ายคลิปให้น้องๆมันดูหน่อย แต่เสียงคันนี้แม่งโคตรโหดอ่ะ เสียงแม่งโหดจัดเหมือนไม่ใช่66แค่ห้าเนาะ
ใช่
โอ้ เขาเรียกว่าดิ ไม่ใช่ท่ายพระลานี่ ท่ายเข็น เหนื่อยเลย แต่เสียงแม่งโหดจัดเลยคันนี้เสียงแบบแต่ว่าถ้าไม่เบิ้ลก็ไม่โหดได้เนี่ยแต่ถ้าไม่เบิ้ลเนี่ยก็แบบ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เหียงเลยอะมาดู รอบนี้ มีเสียงแค่แรกนิดนึง เชื่อไหมเขย่านิดเดียวเราแบบว่า โอ้เจ้าของรถมันเล่นผมแล้วทุกคนวางยาผมไม่ได้น่ะ น้ำมันหมดว่ะทุกคน <laughs> จบแล้ว แกคิดว่าที่แรกเมื่อกี้คิดว่าเปิดออกไปมันอาจจะ ซัดกันมาได้แต่ว่า <laughs> ซัดกันไม่ได้น้ำมันหมดก่อน หอบเลย นี่มาดูท่อ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ผมก็ได้หรือว่าทักไปที่เพจ TSK ก็ได้นะครับผม นี่ TSK อันนี้เป็นปลายดำนะครับแบบไม่ใส่ กันร้อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ใครก็ไม่ใส่กันร้อนกันหรอกเนาะถ้ารถซิ่งยังไงก็ถอดออกอยู่แล้วนะครับก็สามารถสั่งเขาได้ว่า
ใช่พี่
ไม่ต้องให้เป็นตุ่มๆไปใส่กันร้อนอ่ะมันไม่ที่มันไม่จับเอาจริงสั่งอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าจะสั่งเป็นปลายเลทเลยก็ได้ไม่แพงนะครับผมปลายเลทก็อยู่ที่38 3,800นะครับไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณ 3,000เหนื่อยวะ เห็นแล้วเมื่อกี้นี่ เหนื่อยจริงนะครับผมก็สั่งในทุก step นะครับผมถ้าเป็นท่อนะ125 25สั่งผมได้นะครับผมโอเค ต้องยันกลับไปนี่
ยันครับพี่
นี่แหละลืมเช็คน้ำมันไงอู้แต่ว่าเสียงแม่งโหดจัดเลยครับนี่ผมบอกเลยคือแบบเบิ้ลนี่หนากลัวนึกว่าแต่ลูกโตแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็น66ชัก5ครับเนี่ยนะครับผม ก็ประมาณนั่นแหละกล่อง remap นี่ก็สามารถเอาไปขึ้น dyno ได้นะทุกคนถ้าใครอยากขึ้น dyno ก็เอาไปขึ้น dyno ที่ร้านช่างกอเลยนะเพราะว่าผมลองไปขึ้น dyno มาแล้ว แบบ feel แบบดีจัดเลยอ่ะขนาดผมเป็นคนที่แบบว่าจูนเองด้วยนะผมคันเนี้ยผมจูนเองไปด้วยที่แรกเราจูนไป38เหมือนกันเนาะ37 38เนาะ
38 37เนี่ย
แล้วเราให้พี่กอแกเก็บพวกกาพวกอะไรให้นะครับผมเป็นกล่อง remap นะครับผมก็นั่นแหละก็ถ้าเป็น API ผมก็เอาไปคืนบ้านพี่แบงค์นะครับผมแต่ว่ากล่อง remap ผมก็เอาไปคืนบ้านช่างกอนะครับผมก็ให้ช่างกอแก remap ให้เพราะว่า remap เรากับปั่น dyno ด้วยเราไม่ต้องไป test บนถนนไหนมันแบบอันตราย 90% ไปในความเต็ม 100% สำหรับ ถ้าเราไปปั่น dyno เพราะว่า dyno มันจะฟ้องอาการหมดเลยว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางนะครับผมหรือว่าปั๊มติ๊กคุณอาจจะพังหรืออะไรมันจะฟ้องหมดเลยเครื่องยนต์มีปัญหาหรืออะไร dyno มันจะฟ้องหมดเลยนะครับผม นั่นแหละ ก็ได้ save ตัวเองด้วยนะครับผมได้ save ตัวเองด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยในการไล่รถด้วยนะครับสะดวกสบายแค่ประกอบเครื่องเส้นระยะวัดอัตราส่วนทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันแบบเป๊ะไปปุ๊บปั่นจูนจบครับ นั่นแหละรถทิปอย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะ ปวดหัวหรือเปล่าแล้วทุกคน โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมีเปิดจองเสื้อ Champion สีเขียวนะครับผมหรือว่าเสื้อพวกเนี้ย คอลเลกชันเก่าเดี๋ยวผมจะมี ปักตะกร้าอยู่ใน แอป TikTok นะครับผมก็สามารถไปกดกันได้หรือว่าไปที่เพจ Champion เด้อจ้าได้นะครับผมสามารถไปสั่ง มาใส่แบบเท่ๆจับๆกันได้นะครับผมโอเคหรือสั่งมาเช็ดรถก็ได้แล้วแต่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye ทุกกูเดี๋ยวขอใส่รถกลับบ้านก่อน ไปเจอกันวัยรุ่นเรียบไปยันรถ